สวัสดีทุกๆคนวันนี้เราจะพามาชมรถไฟฟ้าแห่งใหม่รถไฟฟ้าสายสีทองอ่าตอนนี้เรามาเริ่มกันที่สถานีกรุงธนบุรี และเราจะไปลงที่สถานีเจริญนครเพื่อที่จะเดินทางไปยังไอคอนสยาม ซึ่งตอนนี้เราสามารถนั่งรถไฟฟ้าได้ฟรีจนถึงกลางเดือนมกราคมหรือประมาณวันที่ สิบห้า ของเดือนมกราคมปี หกสี่ นี่เอง อ่า ก็เหมือนกับการนั่งรถไฟฟ้าทั่วๆไป โดย สาม สายแรกที่ได้สร้างขึ้นก็คือสถานีกรุงธนบุรี สถานีเจริญนคร ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้างไอคอนสยาม และสถานีคลองสาน อ่า เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศภายในรถไฟฟ้านี่รถไฟฟ้ากำลังเดินทางเข้ามาสู่สถานีกรุงธนบุรี ซึ่งจะมีกันอยู่ สอง ตู้ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่ไร้คนขับ จะต่างจากรถไฟฟ้า bts ที่เราใช้บริการทุกๆวันนี้ที่ว่าจะไม่มีคนขับนั่นเอง อ่า รถไฟฟ้าได้เข้าสู่ชานชาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในกันเลย อ่า นี่เราจะจับจองพื้นที่โซนด้านหน้าเลยเพื่อที่จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างสุดลูกหูลูกตานี่ ตอนนี้รถไฟฟ้าออกเดินทางแล้ว แล้วก็จะเห็นตึกกรามบ้านช่องตึกระฟ้าสวยงามในอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้เราอยู่ในส่วนหน้าสุดของรถไฟฟ้าสายสีทอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์และเป็นเรื่องราวที่ไม่ควรพลาดเนาะ เราก็ต้องมีโอกาสนี่เห็นรถไฟฟ้าอีกขบวนหนึ่งฝั่งตรงข้ามสวนกันมาด้วย เป็นขบวนเล็กๆสายสั้นๆนี่ออกเดินทางตลอด นี่ข้างหน้าของเรานั่นก็คือห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม เป็นห้างที่หรูหราใหญ่โตและติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เหมาะสำหรับนักช็อปที่จะมาจับจ่ายใช้สอย หรือเลือกซื้อของ นี้ถึงแล้วสถานีเจริญนคร มุ่งหน้าสู่ห้างไอคอนสยาม ก็ออกจากประตูโดยปกติเหมือนกับรถ bts ทั่วไปได้เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่นำมาฝากให้ทุกๆคนได้ชม และในโอกาสต่อไปจะพาไปเที่ยวชมหรือรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวในจุดใดก็สามารถติดตามรับชมได้ในโอกาสถัดไป สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย see you next time.